สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงสุขุสุคน
เฮ้ย ทักว่า ไว้ไว้
พอพอกับสองน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง สบายดีปีใหม่สงกรานต์เบิดสุขุสุคนเด้อ
เกินนะ มันจะเกินนะนะด็อกเตอร์
เมื่อนี้ลุงสิพาไปเที่ยวจักสิพาไปเที่ยวใส่พี่น้องเอ้ย
ไปหาเองอะนะผมว่าโอ้กูจะได้กูจะได้ว่าใหม่กัน
พากันห่อข้าวห่อหน้ามาเลยเด้อเดี๋ยวนี้เฮ้ย ข้าวกระสวดติ๊บโ
เฮ้ย
มาครับ
ข้าวกระสวดติ๊บโอ
บ่ถือข่าวเฮ้ย
สบาย้ดีพี่
ย
สบายดีพี่
น้อง
ไผสิไปยอมเสียเงินซื้อของเขา
น้อง
<laughs> ห่อไปแต่เฮือนเลย
ไปกินแล้ว
เอ้า
โอ้ใส่ทางหลังไป
ถือว่าเจ้าแต่น่ากินน่ะตำหง
เห็นแต่วันก่อนด้วยวันไหนไม่รู้
อ้าเตอ
ดีใจ ใส่ทางหลัง
บ่าวงามเพิ่น เฮงกับพันล้านเอ้า
โอ้ เอาเฮียไปเฮีย
ร้อยไปทอดเอายางมานะสิมันพุ่มไหมนี่
โมทนหมกโม
ไอ้ที่โมเป็นโง่ที่โมหนึ่ง
อยู่โมนี่ก็จะใจคือกัน
โอ้ยังยังหาเหลี่ยมหาลายอยู่นะคะ
ใช่บ้างอย่ามา อ่า บ้างใช่แค่นี้ เอา
อยากใส่แว่น
อ่าเนี่ยเดี๋ยวมาดู
เพิ่นก็อยากใส่บ่เพิ่น บ่าวเฒ่าเพิ่นน่ะ
ให้ไอ้ใช้ก็ลูกให้ไอ้ใช้ก่อน
หามกูเบิ่งคักแล้วแว่นแว่นน่ะบ่ฮอดสวนน้ำดอก <laughs> มันสิอยู่ในในอ้า งะแล้ว
เบิ้งลูกเบิ้งมาใส่เบิ้ง
มันงะแล้ว
ใส่มาเออโอเค
เอาไปเมียไปเชื่องเมียโอ๊ย
เชียงไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปลุกยุดอุตส่าห์ตื่น
เออเอ้ยอยากใส่ พอได้เอามันเราเนาะ เออ เออ
มามัน
<laughs> เออ
ป้าป้าเมื่อ
เออนำเลย
ไม่
ลอยลอยลอยไปเอายางมายังว่าสิมัดผมมานี่
เออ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 
บ่พาไปได้ คันเวนประเทศน่ะเอาซองซ้ำเอาหาเส้นเด้อ เอาหกเจ็ดเส้นเด้อร้อยสิบเส้นก็ได้
เอาอะไร
ยางรัดผม ไพ่ปัดเอามาใส่ในถุงข่อย
มีแว่นแฟชั่นด้วย จะโตดไม่
วัยรุ่นโจ๊ก
อะไรครับไม่มีเลยลูกเจ้าได้
นี่พี่น้องติบข่าวกะ <laughs> เย่ส่งมาคุ้งจะมาแล้ว ตาหลุดนะมันไหม ปลาไปคือสิตำแต่เด็กเธอมาคุ้งนะ ฮะ ไปคือสิตำแต่เด็กแท้
อ้าวมีกินบ่นี่ ไปไปไป ไปไปกินน้ำก่อน
ยางผมยางน้อยไหน อืม สิตำมาคุ้งเตียนนะนะ เอามาลูกแม่สิหาเองเอามาไหม อืมสาวเอื้อยสิเฮ็ดน้ำหอมไปส่งพระ
สวัสดีครับพี่น้อง
พอสิ้นหมอสิตามมาหุงบ่เฮ้ย ใส่ขมิ้นแล้วร้อย ดอกคูณก็งามงามพี่น้องโอ้ เรื่องอลามเลย เอาย่างมาติ้งนะมาเลย มีอยู่ยัง
อ้ามโอ้เก่งเอลี่นี่
ลงไปให้พอเกียร์ไป
อืมล่าสุด
เก่งแท้นี่
อ้าวกำนี้
ล่าสุด
บอกหามโอ้มาก่อนหน่อยคือเก่งแต่ว่า
ไปประกาศมาลบก็ข่าวผัดบ่เห็นพอ
ประกาศท้องเถื่อเพื่อนจะพอ
ใช้เบิ่ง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 วีบ่ให้เอ่ยก่อน
หนูน้อยลุงสิพาไปเที่ยวสวนน้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มันสิเป็นเอาบ่มีเฉลย
จะได้ว่าว่าไว้ว่านนี่
ป้าเตอสบายดี
มันส่งแต่ธาตุพ่อใหญ่ไม่ใหญ่เนี่ย มีพ่อบ่อยู่
ว่า
เออ
ว่ามาถึงสิเอา
รู้จักปลานะ
สิเอาพระลงบ่
ลุงสิไปน้ำบ่มื้อนี้พี่นก
อืม
บ่ได้ว่าแต่ว่านบ่จ้ะ
ไปเล่นน้ำอยู่บ่
ว้าวแล้วว่าในกประกาศ
เพิ่นบ่ไปพี่น้องเอ้ย ไปใช้เพิ่นก็บ่ไปเลย
อืม
อ้าวเลี้ยวกันบาทนี่
หัวปล่อยอีกแหละ
พอปล่อยอีกแล้วคะแนนนี่ สวัสดีค่ะ น้องน้ำเตรียมตัวยังคะ
น้องน้ำเอา
คอยผัดปล่อยผัว
เตรียมเลยเสื้อผ้า
เตรียมตัวยังคะ
เอาไป
ที่จะใส่เล่นน้ำกับที่
โอ้เก่งไอ้นี่อันนี้นะแอะ
หนึ่ง บ่เอาเข้าป่านะลูกเด้อ
แอะ แอะกินกับปลาอีกแอะเนี่ย
มามาก่อนถือแม่นมา
<laughs> ตัวสี่ เออ
เอาแล้วไปนอนหลาน
นอนดิ้น
มองไปซ้ายละเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
ว่าน้ำเลย
อาบน้ำได้หมอนะ
เอาไหนๆพี่พ่อไปอยู่ที่ช่วงในรัฐบาลนี่
พระเขาก็บ่ได้เอาลงเรื่องนะครู
พาบราลงแล้วเนี่ยพ่อบ่อยู่
แม่นเนี่ยพอบ่อยู่บ่เดี๋ยวลง
อีแม่ คือบ่โทรลงมาให้ลูกไปหาบใช่แม่
อืม
ปาดพี่น้องเอ้ยตัดปาดมาทางแม่ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยทางนี้
ตัดภาพมาให้แม่ใหญ่เนี่ย ฮะ
ฮัดกาย <laughs> กล้ามขาขึ้นแท้แม่เอ้ย
ลงมาเอาลูก
มารถ
อืม
แม่แม่ผู้บ่าวน้อยแม่นั่น
ไปพัดกับข้าวกันแม่
บ่ไปบ่ลูก
นี่มานั่งพี่จ้ะมานั่ง
โอ้
จะให้อาบ้า
สบายดีแม่ ปาดโทษพี่น้องเอ้ย
แฮมวันแฮมคืนจนได้ลงมาโหลด <laughs> มาโหลดไว้แล้วปะเพื่อน
<laughs> แม่มาเด็กบ่คืนนี่นะ
เลิกเตะ
ปาโถ
สิบสองโมงกว่าๆนี่แหละ
คืนนี่ได้
แม่น
และอันชาวเอื้อยบ่ขี่มากับอีแม่ไม่ได้ไดหรือประเทศ
อันบ่ได้โหลดปลาอยู่นั่นนี่
เออ
ปลาข้ามาแล้วมาโหลดใจแล้วเพิ่นเอามาโหลดใจมาส่ง
มาทางพุ่น เออเอายังมาส่งเลยอัน
ด้วยแล้วก็
รถเลยปลาอยู่พี่
อาจจะมาปลุกพญานั่น
โดย
พอดีดอนหมวนดอนมืดแล้วบ่บ่ป้าพญาว่าเออบืนจังมาว่ะ
มาอื่นใช่ก่อนเนาะ โดย โดย
เออแล้วจะเออ
เพิ่นก็เลยขึ้นไปส่งฮอดเฮือน
เพิ่นก็เลยคิดส่ง
ปาพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้พักกระแจ้งสิ เมื่อเข้ามาเดี๋ยวนี้
เอ้า ก็เรียกมาพร้อมกัน
มาหอดวันประมาณหกโมง
ให้กินก็บอกกิน
มันหยังนะ อาม
กินป้าเหรอ
ไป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 เที่ยวไป
ยังพอบ่อยู่
เอา
ประกาศยัง
ล่าสุดพี่น้องเอ้ย
เนี่ยบอกมา
ประกาศหกโมงกว่าว่าให้ลงสองพระประกาศแปดโมงกว่ามันยังพอบ่เห็นบาทนี่
นี่เลย
เอาหายไป
ล่าสุด
ล่าสุด
ล่าสุดพี่น้องเอ้ย
หายไปกัน
พระบ้านนามงหาย
จักแล้วจังหวะ
ป้าก็บอกบอก
ใช่เลย
ตอนนั้นว่า
อาจารย์จ้าอาจารย์
ว่าว่านยังอยู่แต่ว่า
อาจารย์อาจารย์
เอาลูกพี่ลูกง่ายกับว่านเนี่ย
อาจารย์
มาทินมาตามมาคุงเฮ้ยไปเบิ่งหน่อย
จูจ้า
เนี่ยเขาจะ
อาจูจ้าจูจ้า
เอาผ่าลูกเลย
ไปประกาศเพราะว่าก็ว่าอยู่ก็ประกาศแล้วเมื่อวานเนี่ย
มาทินมาตามมาคุง
มาพี่น้องเอ้ย
มันจะผ่าลง
เออเออ
เบิ่งทางในเนาะพี่น้องเนาะ เคยหลาดตำหุ่งได้พี่น้องเอ้ย โคกบากใหญ่ว่าซั่น ปาดพี่น้องเอ้ยเคยหลาเขาคั่วทั้งนี้
ตำบักหุ่งพี่น้อง
สบายดีเคยหลา
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ปาดเท่าพี่น้องเอ้ยผู้
บ่มีน้ำ
เต็มถาดจูนพูนเลยพี่น้องเอ้ย
เลย
ผู้ อืม
อีฉันเป็นตาแซ่บบัดกินแล้วบ่แซ่บ
เป็นอะไรจะมาบ่แซ่บหรือเปล่าเป็นแต่แซ่บแต่แท้นี่
จังมันเป็นอะไร
อืมต้มยังซะนะ
เศร้าเกินเนาะ
ยังเศร้าหัวบ่จักเนาะ
ต้มไข่
ต้มไข่
ไปจะไปลงผูกแขนพร้อมแล้วก็สิกินน้ำ
โอ้ทั้งสิผูกแขนทั้งสิกิน
โด
ผูกแขนพระบ่
แม่น
ยังพอผัดเชียเลย พอหาย
สงสัย สงสัยเพิ่นเข้าห้องน้ำ
ใช้ไปเข้าห้องน้ำเนาะ
เออแต่เช้าคันไฟพาเพิ่นไปก็ต้องฮู้ติ
พยาบาล เนาะเพื่อกันนะสิบอกคนเนาะ
เนี่ย เพิ่นก็ถึงสิบอกญาติโยมแล้วว่าบ่อยู่เนาะ
โดย
เว้าหา หรือจักแล้ว
บ้านได้คอย มือนี้สิบสามบ่
แม่น
ตะกี้ก็ว่าสิลงมือนี้บ้านได้คอยก็ได้แล้วบ้านนี้มือนี้พบุญนะน้องพื้อ
อืม อืมเยาเยาคู่ก็เลยไปพุ่นบ่
ก็เลยเลื่อนอีก โดยยะครูพ่อไปหุ่นเบิด ก็เลยเลื่อนมืออีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะบันปังก็ได้
เพิ่นก็เลย อืมเลื่อนฮู้ก็ว่าไปเนาะ
โดย
บ่เป็นหยังดอกอันนี้มันเลื่อนก็ได้
บ่เป็นหยัง โดยมันเลื่อนได้
ของมันยังอยู่ในเทศกาล
โดยยังบ่ทันได้วิทย์เนาะ
แม่น
โดยพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ย
คันมันมีเกิดคือ
คันวิทย์เนี่ยห้อยเนาะ บ่ได้ได้คันวิทย์เนี่ย <laughs> มันยังบาดนี้ <laughs> ล้ำไม่พังแหละ
โอ้เอาน้ำสานาทาตา
กินข้าวเด้อพี่น้องก่อน
ก่อนเดินทาง
เดินทาง ไปเที่ยว
กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย
ต่างเมือง
เก้าโมงผมว่าสิไปเนี่ย
จะเข้าอย่างแรกคนขับรถกันตื่น
อืม
อาหารเมนูกับลาบปลายาง แนวห้าสิห่อไปกินกับลาบปลายาง
โอ้ย
ตามไปจะเฮือนโลด
ตามไปแต่เงินบ่
อยู่น้องเข้ม
อืม
กินอะไรหรอก
เอ้ยช่วยหนาตัวเอง
เอาปลากระป๋องไหม
บอกเลยเททิมซะ
แล้วปลากระป๋องพันหนึ่งไหม
เอาปองหวาน
ก็หาบาทนะดีใจให้เนาะ ที่นี่เขาอาหารนี่มันตัวได้แล้วนี่ หนึ่งบริร้อยหมื่น
มีแต่ลงบินบ่เดี๋ยวนะ
มั้งมั้งเสร็จแล้วนะลาเสร็จแล้วนะ
ต้นข้าว
ทางน้ำตาลนี่ดิ
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
อ๋อ
ไปให้ไปหน้าเอิ้นปลากระป๋อง <laughs> หมอมินนะมาว่าเอาดี
นี่นะปลากระป๋องเรื่อย
เอามาครับ
ลองเด้อลูกใครก็ว่านะ ลุงลัดบ่เนี่ยนั่นบ่ เวลาเพิ่นสิมาลัดกันอยู่บ่มื้อนี้ฮะ
มาต้นมา
โทรบอกโทรบอกเอื้อยแล้ว
มันมาเชื่อ
เดี๋ยวน้ำลาย
โอ้
ปกปก
<laughs>
เห็นนะจะทำไมเลย
เห็นนั่งกินน้ำลายเอ่ยบ่
ห้าม
พี่น้อง
มันจะตีติงน่ะน่ะมันจะตีติงน่ะน่ะ
เออ
โอ้
เพิ่นจะแดงดอก <laughs>
ย
อ้าว
นาน
อ้าว
เออ
อืม
โอ้ต่อยตีแม่กับตีคนอยู่วะ
<laughs>
เนาะเหรอ
ไปบ่ไปเล่นน้ำนะเอ้ยมินบ่มื้อนี้ไปบ่
มา
ฮะ
บุญวันเอ็น บุญวันอีหยาบางคำนะอาชีพอะไรลูกอ่ะ
ถูลุกขึ้นเลยได้บาทนะ
มาเมื่อซื้อชีพบ่
ไม่ใช่ที่มาเฮ้ย
บ่ได้มา
<laughs> บ่ได้เมื่อบ่ซื้ออีก
เขายังบ่ได้โทรมาอีกจ้ะ ประมาณมือบุญพุ่นแล้วเราจะโทรมา ผมมาบุญบ่เลย
เออบุญเด้อเราก็ว่าแล้ว
กินจะพัน
ไผนี่คือขาวแท้นี่ฟาดโธ่เป็นพูนอยู่
ว่าหน่อยเลย
อืมฮึ มันขาวกระดอกกระเดี่ยแท้นะ
แนวเลยอยากเฮ็ดแนวเลย
แนวแต่นะเฮ้ยแนวนะเฮ้ยมันได้แนวนะ
เดี๋ยวจับ
จะไปจ้ำเลย
โอ้ยสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนพี่น้องเนาะกินข้าวกินน้ำก่อนจะเดินทางไปสวนน้ำพี่น้องเอ้ย
อันนี้เอานะพ่อเนี่ย
ขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
จับ
ลุงกสิพาลูกพาหลานไปเที่ยวสวนน้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เผ็ดดูเผ็ด
ถ้า เอฟ ซี ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลพ่อกันก็ทักทายกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่แถวสวนน้ำมื้อนี้เนาะ
ขาจำแน่นะ
โดยพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดี